สวัสดีครับกับผมชื่อนายท่านอรุณบุญปลูกนักเรียนชั้นม ห้าทับสี่จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับผมมีความใฝ่ฝันว่าผมอยากไปต่างโลกครับ หรือความฝันที่สามารถทำได้ในโรงเรียนนะฮะหรือในอนาคตของผมก็คือการเป็นวิศวกรโยธานะครับ เพื่อนสนิทผมมาถามว่าก็คงจะไม่ยังไม่มีเพื่อนแท้แต่ว่าสักวันคงได้เจอกันนะครับผม ความสามารถพิเศษของผมนะฮะก็ยังไม่มีครับเพราะว่าเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆธรรมดาทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเขาเลยคติประจำใจนะฮะถ้าข้างหน้าเราเรือนเหมือนว่างเปล่าอยากจะเผาผิวผ่องจนหมองไหมที่ข้างหน้ามีเหวมีเปลวไฟไม่ข้ามไปจะถึงที่หมายอย่างไรกันนะครับผม อาหารที่ชอบก็คงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะอาหารสามัญชนที่ทุกคนก็สามารถซื้อได้นะครับ สเปคผู้หญิงที่ชอบเนี่ย ไปติดตามดูคลิปต่อไปนี้เองนะครับ
吹雪です。よろしくお願いします。
แล้วก็งานอดิเรกของผมก็คือการตัดต่อวิดีโอแล้วก็การทำ channel YouTube นะฮะซึ่งเป็นงานที่ถ้าทำดีๆก็จะมีรายได้พิเศษด้วยนะฮะก็ขอฝาก channel ผมไว้ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ กด subscribe กันด้วยก็ยังดีครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอตัวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ニッコニッコニー。